ดี ท่านอาจารย์นะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ น้องๆผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับก็วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติอันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า นี่เป็นการพูดบนเวทีครั้งแรกนะครับในเชิงสัมมนานะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ส่วนมากจะถนัดอยู่ข้างสนามมากกว่า นะครับหัวข้อในการที่ผม ได้รับมาพูดในวันนี้คือเรื่องของ การสร้างแรงบันดาลใจ นะครับในการเล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกาย นะครับ ถ้า ถ้าผมจะเอาเรื่องของคนอื่นมาพูด มันก็คงดูเหมือนเป็นการอ่านสคริปต์นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเอาเรื่อง ราวส่วนตัวของผม ในฐานะที่ผมเป็น นักฟุตบอลตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้ก็ยังคง ประกอบอาชีพอยู่กับฟุตบอลอยู่ นะครับก่อนอื่น ขอย้อนกลับไปเมื่อต้น พิธีการสักนิดหนึ่งนะครับที่ ท่านอาจารย์ ชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ ได้พูดว่า มีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่า มันไม่ใช่นิทานครับ ไม่น่าพูดเลย <laughs> มันคือเรื่องจริงนะครับ มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เอ่อ ผม เริ่มต้นจากการเป็น เด็ก คนคนหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ใน ชุมชนแออัด ในย่าน ฝั่งธน นะครับก็ เริ่มที่จะ รู้ตัวเองคือผมโชคดีครับที่ผม สามารถ ค้นหาตัวเองได้เจอเร็ว จึงทำให้ผมเดินได้ในทิศทางที่ผม ต้องการแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ ผมเริ่มรู้ตัวเองว่า สิ่งที่ผมถนัด มันไม่ใช่ในทางสายวิชาการ แต่เป็นเป็นสาย ดนตรีและกีฬา ซึ่ง ผมก็เลือกที่จะเดินในสายนั้นมาตลอดเวลา ผมเริ่มที่จะเล่น กีฬาแรกก็คือฟุตบอลนะครับ เอ่อเล่นในชุมชนแออัดทั่วไป ก็ ไม่ได้มีครูสอน ไม่ได้มีผู้ปกครองที่ คอยไปรับไปส่ง ไม่มีผู้ปกครองที่ เอาเงินไปจ้างครูดีๆมาสอน นะครับผมต้อง ค้นหาแล้วก็ ใฝ่ฟ้าด้วยตัวเองนะครับ ผมขออนุญาตไป ยาวๆแล้วก็กระชับกระชับ ผมจุดเริ่มต้นจริงๆผม จากโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ นี่คือที่ที่แรกที่ให้โอกาสและชีวิตของผม ผมได้ ไปคัดตัวผมก็ญาตเล่าแบบนี้นิดนึงครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้น้องๆทุกคนที่มีความรู้สึกว่า มันยาก มัน มันเป็นไปไม่ได้ ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่า ผมเคย นั่งดูฟุตบอลรายการโค้กคัพ ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากในขณะนั้นผมนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน ตอนนั้นผมเรียนอยู่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอยู่ที่ฝั่งธน คู่ถ่ายทอดสดเป็นเทพศิรินทร์ ทำการแข่งขัน ผมก็เห็นนักเตะแต่ละคน ผมรู้จักแทบทุกคน เขาคือไอดอลในรุ่นรุ่นเดียวกับผมเขาคือซูเปอร์สตาร์ นะครับ ตอนนั้นเทพศิรินทร์ดังมากนะครับ ก็ และวันหนึ่งผมก็ไม่อยากเชื่อว่า ผ่านระยะเวลาจากนั้น ผมตัดสินใจที่จะ เข้าไปทดสอบ แล้วก็คัดเลือกตัวที่โรงเรียนนั้น โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า จะต้องเดินทางไปยังไง แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพาผมไป แล้วก็สรุปสุดท้าย ต้องขออภัยนะครับแมสมันจะหลุด สรุปสุดท้ายก็คือ วันแรกที่เริ่ม เรียน ผมได้ไปเรียน อยู่ในห้องเดียวกับนักฟุตบอลที่ ผมเห็นในทีวี อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับของผมกับการที่เล่นฟุตบอล ผมก็ ถือว่า ค้นหาตัวเองได้เร็วแล้วก็โชคดีแล้วก็กล้าที่จะทำตามฝัน คือวันแรกที่ผมไปคัดที่เทพศิรินทร์ครับ ผมไม่มีโปรไฟล์ ผมไม่มีคนรู้จัก ผมไปแบบสุ่มๆกับเพื่อนผมสองคน แต่ผมก็โชคดีแล้วก็ได้รับคัดเลือกอันนี้คือจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยน มันมาจากการที่เราต้องกล้า ถ้าเราเลือกแล้วที่เราจะเดินทางนี้ นะครับไม่มีอะไรที่จะ มามากั้นเราได้ ถ้าเรา เรารู้ว่าเรา เราชอบอะไร เรารักอะไร แล้วก็เราเชื่ออะไร ทั้งสามอย่างมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ในทุกสาขาอาชีพนะผมบอกเลยในทุกสาขาอาชีพ เอ่อหลังจากนั้น ผมเข้าเทพศิรินทร์ผมก็ได้เล่นฟุตบอลในสิ่งที่ผมต้องการแล้วก็ได้อยู่กับ คนที่ผมเคยเห็นในทีวี แล้วก็จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งครับ นิทานที่อาจารย์หลัง เล่าเมื่อสักครู่ มันไม่ใช่นิทานมันคือเรื่องจริง ผมได้รับโอกาส ที่ เปลี่ยนชีวิตผมอีกหนึ่งโอกาสก็คือ ผมได้รับการคัดเลือกติด นักเรียนไทยนะ อายุไม่เกินสิบแปดปีเป็นตัวแทนไปทำการแข่งขัน ที่ประเทศจีน ปีแรก แล้วก็ปีที่สองที่ประเทศ มาเลเซีย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนุ่มไฟแรงนะครับชั่วโมงนั้น นะครับโค้ชหนุ่มไฟแรงหล่อเก่งแล้วก็มีความสามารถ นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับท่านอาจารย์หลัง นะครับ มันเป็นจุดเปลี่ยน ชีวิตของผมอีกจุดหนึ่งผมได้ก้าวเข้าสู่การเล่นฟุตบอลที่มันระดับสูงขึ้น หลังจากนั้นผมได้รับการติดต่อจากสโมสรชั้นนำของเมืองไทยในขณะนั้นคือธนาคารกรุงไทย ผมเริ่มต้นด้วยการสตาร์ทเงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ว้าน้อยจัง ไม่น้อยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมเรียนอยู่ม สี่ ม ห้า ผมได้เงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับตอนนั้น มันมาทำให้ผมรู้สึกว่า มาถึงจุดนี้ได้มันมาจากความเชื่อ แล้วก็มาจากความรักที่เราทำ เอ่อผมได้ โอกาสผมมีต่อเนื่องนะฮะอาจารย์หลังก็ยังช่วยให้ผมเข้าสู่การเรียน ในระดับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคณะ เอ่อครุศาสตร์ พละศึกษา นะครับก็ มันทำให้ผม ได้มี โลกที่มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นมีสังคมที่ดีขึ้นผมขอไปสั้นๆเลยก่อนที่จะมาถึงณวันนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็มีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ชุดเดียวกับ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองดุสิตเฉลิมแสนตะวันศรีปาน ชุดดีมทีม ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับทำไมผมต้องพูดถึงนี้ เพราะว่า สิ่งที่ผมเคยได้รับตอนเด็กๆในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ที่มันไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักจากการสนับสนุนของครอบครัวณ ประมาณม สี่ ม ห้า ผมได้เงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท พอผมได้มีโอกาสติดทีมชาติ ชุดลุงหอยธวัชชัยแสงตระกูลได้เป็น ที่เป็นผู้จัดการทีม ผ่านมาไม่กี่ปีนะฮะตอนนั้นผมเรียนจุฬาละ ผ่านมาประมาณสักสองสามปี ผมได้เงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาท ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ณยุคนั้นผมรับประกันได้ว่า ไม่มีสาขาอาชีพไหนที่มีเงินเดือนมากขนาดนี้ นี่มันคือ สิ่งที่ ตอบอะไรฮะสิ่งที่ทำให้ผมมันเป็นการตอบแทนที่ผมทำงานอย่างหนัก ทำในสิ่งที่ผมรัก ทำในสิ่งที่ผมเชื่อ และผมก็เชื่อว่า น้องๆที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน ที่จะ คิดและเชื่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่ามันทำได้โดยเฉพาะน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็โอเคมากผมมีความรู้สึกมีความรู้สึกว่า น้องๆมีโอกาสไปได้ ก็ ส่วนณปัจจุบันนี้ผมเป็นหัวหน้าผู้สอนทีมนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็ ฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยผมได้ ซื้อบ้านอยู่ที่นครปฐมเรียบร้อยผมกลายเป็นคนนครปฐมไปแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมคงจะไม่มีอะไรพูดมากนะฮะก็ขอจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่า อยากให้น้องๆนะครับ ทุกคนที่ คิดว่า เป็นไปไม่ได้ คิดว่ามันยากไม่มีครับไม่มีอะไรยากถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เชื่อ ในสิ่งสิ่งนั้นนะครับก็วันนี้นะครับสิ่งไหนที่ผมพูดออกไปติดขัดบ้างผิดพลาดประการใดบ้างผมต้องขออภัยนะครับเพราะนี่คือการพูดบนเวทีครั้งแรก ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับแล้วก็ ทุกท่านที่ให้เกียรติผมมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ครับ